สวัสดีค่ะ วันนี้เป้จะมาตอบคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของการทำใบเชิญนะคะ หลังจากที่เป้ลงคลิปวิดีโอนี้ไปนะ คนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำใบเชิญ เดี๋ยววันนี้เป้จะมาตอบเป็นข้อๆเลยแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ถามเข้ามานะคะ ว่าใบเชิญเนี่ยไปเอาจากที่ไหน ก็อยากจะตอบว่าคุณอาศัยอยู่เขตไหน คุณก็ไปติดต่อกับเขตนั้น อย่างเช่นเป้อยู่มุนเชียนหรือว่าอยู่มิวนิกเนี่ยเป้ก็ไปติดต่อกับทางเขตมิวนิกหรือถ้าคุณอยู่นอกเมือง คุณอาศัยอยู่เขตไหน คุณก็ไปทำที่เขตนั้นๆนะคะสำหรับระยะเวลาในการขอใบเชิญนานไหมบอกได้เลยว่าไม่นานจ้าก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเราจะต้องทำนัดหมายล่วงหน้าเข้าไปก่อนนะคะ แล้วทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะให้วันนัดเรามา เราก็เตรียมเอกสารไป แล้วก็ไปยื่นให้กับเขาดูหลังจากนั้นไม่ถึง 5 นาทีหรือ 10 นาทีเนี่ยประมาณเขาก็จะถามข้อมูลแล้วก็เขาก็จะมีแบบฟอร์มให้เรากรอกนี่ใช่ปะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะพิมพ์ข้อมูลออกมามันก็จะมีใบเชิญออกมาให้เรานะคะ ใช้ระยะเวลาไม่ถึง 10 นาทีจ้าสำหรับคนที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายในการทำใบเชิญไม่แพงเลย 29 ยูโรเท่านั้นเองสำหรับคนที่สามารถเชิญคนจากเมืองไทยมาเที่ยวได้เขาก็จะมีเงื่อนไขนะคะ อย่างเช่นว่าคุณเนี่ยอาศัยอยู่ในห้องแบบไหน หมายถึงว่า อพาร์ตเมนต์ที่คุณอยู่มีกี่ห้อง ความกว้างเท่าไหร่ และเงินเดือนของคุณเนี่ยเท่าไหร่ เอกสารที่เราไปยื่นขอใบเชิญก็จะมีพวกสลิปเงินเดือนค่ะ แล้วสัญญาเช่าบ้านที่เป้เตรียมไปนะคะ แต่เอกสารพวกนี้เป้ไม่มั่นใจนะว่าเดี๋ยวนี้เขาได้ใช้หรือเปล่า แต่ว่าตอนที่เป้ไปทำเรื่องเชิญเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ยังใช้อยู่นะจ๊ะ และคำถามยอดฮิตติดคอมเมนต์เลยนะคะคำถามที่ถามมาว่า ใบสีส้มเขาคืนให้ไหม ซึ่งคำถามนี้เป้ไม่มั่นใจว่าเขาหมายถึงอะไร ถ้าหมายถึงใบเชิญที่เราได้ใบเชิญมาแล้ว แล้วเราเอาไปยื่นวีซ่า หมายถึงเอาส่งไปให้คนเมืองไทยยื่นวีซ่าเนี่ยเขาคืนให้ไหม เป้อยากจะบอกว่าเป้เองเนี่ยทำวีซ่ามาตั้งแต่เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเป้เคยทำวีซ่าท่องเที่ยวมา 2 รอบนะคะ รอบแรกเขาไม่คืนเอกสารให้เป้เลยสักใบเดียว รอบที่ 2 ที่ยื่นเนี่ยคือเขาคืนเอกสารให้เราหมดเลย คือเป้ก็ไม่รู้ว่ากฎระเบียบของเขาจริงๆเนี่ยมันต้องคืนหรือไม่คืน อันนี้ ไม่มั่นใจตอบไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่เป้บอกอะแต่ละคนอาจจะเจอเคสไม่เหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าเคสของเป้เนี่ยรอบแรก เขาไม่คืน รอบ 2 คืนให้หมดเลย ใบเชิญมีอายุได้ทั้งหมด 6 เดือนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนับตั้งแต่วันที่เราไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะคะว่าเราจะทำเรื่องเชิญคนที่เมืองไทยมาวันไหน อย่างเช่นว่าเป้จะเชิญแม่มาวันที่ 1 มกรา ใบเชิญที่เขาออกมาให้เนี่ยก็จะเป็นวันที่ 1 มกราถึงวันที่ 30 มิถุนาทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราสามารถยื่นเรื่องขอวีซ่าได้ภายในกำหนด 6 เดือนตามใบเชิญประมาณนี้นะคะ โอเคเนาะก็หวังว่าจะครบหมดทุกคำถามนะคะสำหรับคนที่อยากรู้อะไรก็เขียนเข้ามาถามกันได้เลยนะคะ อันไหนตอบได้จะตอบให้ อันไหนที่ไม่รู้ก็จะบอกว่าไม่รู้จริงๆนะจ๊ะ คลิปวิดีโอนี้ใครเห็นว่า มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะคะ paelekปลวกน้อยต่างแดนค่ะ และตอนนี้สามารถติดตามรับชมเป้ได้ในทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube เหมือนเดิม แล้วก็ TikTok นะคะ ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะ paelekปลวกน้อยต่างแดนจ้า